ใครจะคิดว่าราชบุรีก็มีพูลวิลล่าดีๆแบบนี้ด้วยแนะนำบ้านพักสไตล์ญี่ปุ่นหลังใหญ่พักได้
ขอ
6-8 คนสำคัญราคาดีเวอร์หารกันแล้วไม่ถึง
ที่
1 แบงค์เทาบอกว่า
จะบอก
peak คือพักได้ 15-20 คนเลยนะว่ายน้ำก็ใหญ่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันที่สำหรับเอาไว้สังสรรค์เฮฮากับเพื่อนก็คือกว้างมากภายในจะมี
สระ พื้น ภาย
2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำถ้านอนไม่พอก็ปูที่นอนเสริมกลางบ้านได้เลยทางที่พักเขายังเตรียมชุดยูคาตะให้ตามจำนวนคนด้วยนะเห็นพูลวิลล่าไหนมีสนามหญ้าใหญ่เวอร์แบบนี้บ้าง
แล้ว เคย
จะบอกว่าตรงนี้สามารถเอาเต็นท์มาปูนอนได้เลย ข้างหลังยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งแล้วห้องครัวของเขาก็คือใหญ่มากของดิฉันคือปลุกวิญญาณมาสเตอร์เชฟเพราะอุปกรณ์เขาครบมีทั้งเตาย่างเตาหมูกระทะใดๆซื้อวัตถุดิบมาทำเองได้เลยพอตกกลางคืนก็เฮฮาปาร์ตี้กันให้สุดเหวี่ยงคาราโอเกะคือพร้อมแต่ไม่ต้องอินเหมือนเราก็ได้นะเอาเกมใดๆมาเล่นเองก็ได้เลยบอกเลยว่าวิ่งไล่จับได้เลยอะส่วนบรรยากาศในตอนเช้าก็
เลย เพื่อน เรา จะ
feel good ชมพระอาทิตย์ขึ้นสูดอากาศบริสุทธิ์ในสวนผึ้งเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ที่พักบ้านโฮชิไว้ในคอมเมนต์นะจ๊ะเดี๋ยวใครก็ได้ช่วยทีเราขึ้นไม่ได้
แต่เดี๋ยว
โอ๊ยเดี๋ยวร้อนกูตลอด